ที่คุณอาร์มขอเอาเรื่องเหรียญตรงนี้ก่อน
แม่นิพาสุดาวงศ์นะคะ
นี่นะฮะเอาเรื่องเหรียญตรงนี้ก่อนแปลว่าที่นายพุทธะบอกว่าไม่มีการสร้างเหรียญ
พูดได้แข็งแรงแล้วก็
ก็ไม่จริงโกหกเสีย
กินข้าวได้หายใจเองนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านออกมายืนยันและเราไปเจอหลักฐานที่วังพญานาคเองนะฮะทีนี้ขอเป็นตัวเรื่องของหนังสือการเปลี่ยนชื่อครับ
ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยอะไรเลย คุณหมอบอกว่า อาการแข็งแรงดีนะคะแล้วก็ให้กลับบ้านได้ค่ะ
เดิมเนี่ย เขาไม่ได้ชื่อนายพุทธะทีมงานมีภาพไหมเอ่ยเดิมเป็นชื่อนายสายันแก้วหมันครับอันนี้คุณผู้ชมดูหนังสือการเปลี่ยนชื่อ
แขนขามีแรงนะคะ
บิดาชื่อเทืองมารดาชื่อหนู
แขนสองข้างก็มีแรงขาสองข้างก็มีแรงค่ะ
เปลี่ยนชื่อเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2559 ครับ
ลุกนั่งเองได้เดินได้นะคะ
ที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเปลี่ยนเป็นชื่อเนี่ยนะฮะชื่อว่าขอดูเต็มๆเลยฮะขยายกว้างละขอดูชื่อชัดๆเลยตัวของนายสายันแก้วหมันเปลี่ยนชื่อเป็นนี่ฮะชื่อว่าพุทธะครับผม
เข้าห้องน้ำเองได้ เขียนหนังสือได้อ่านหนังสือเองได้ จำทุกอย่างได้
พุทธะเฉยๆนะพุทธะเฉยๆนะฮะ
นะฮะยังไม่หมดฮะไหนๆนักข่าวของเราไปในพื้นที่แถวๆวังพญานาคแล้ว
อาจารย์บอกให้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกับแม่นานๆ
ก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นฮะได้พูดคุยกับนางไทยคมใสอยู่คนหนึ่งฮะคือนางไทยเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองในอดีต
เดี๋ยวสาย ที่ให้อาหารอ่อนเนี่ยก็จะถอดแล้วก็ให้แม่
เคยเป็นคนที่ศรัทธาในตัวนายพุทธะ
ทานข้าวได้อย่างปกติ สีหน้าสดใส
ตอนที่มาเป็นพระใหม่ๆแล้วก็มาธุดงค์ที่นี่ใช่ไหมตอนนั้นนายพุทธะเนี่ยให้ชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์เรียกตัวเองว่าปู่สุริยะเทพจักรวาล
เฝ้าไข้ตลอดนะคะมีญาติเฝ้าไข้
หลังจากนั้นฮะก็บอกว่าตัวเองเป็นพุทธองค์แล้ว ให้ชาวบ้านเรียกตัวเองว่าพุทธองค์ ซึ่งนางไทยก็ทำตามฮะเพราะว่าตอนนั้นเลื่อมใสศรัทธาเคารพนับถือไงตอนนั้นเหมือนถูกมนต์สะกดถูกคาถาอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าเฮ้ย
เพียงแค่ต้องแบบ
มีความเชื่อ
สวมแมสนะคะ
ว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่น่านับถือจริงๆ
เพราะว่ากลัวคุณแม่ติดเชื้อได้ง่ายนะคะปอดคุณแม่ได้รับ
จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งฮะตอนที่อยู่ที่วังพญานาค
การรักษา คุณหมอแล้วก็พยาบาลแนะนำว่า
ลูกศิษย์คนนี้บอกว่าก็ทอดปลาตัวใหญ่มาถวายนายพุทธะ
คนเฝ้าไข้ต้องใส่แมส ล้างมือให้สะอาดล้างเจลแอลกอฮอล์อยู่เสมอ
ซึ่งนายพุทธะก็ กินข้าวกับปลาทอดนั้นหน้าตาเฉยเลยฮะ
มันเย็นแล้วนี่
นางไทยก็เลยถามไปบอกว่าเอ้าเฮ้ยพุทธองค์ทำไมฉันข้าวได้แบบนี้ปกติพอหลังเที่ยงเป๊ะเนี่ย
บางครั้งก็ลุกขึ้นนั่งแบบไม่ได้พิงอะไรค่ะแข็งแรง ทรงตัวดี
เขาก็นั่งฉันอาหารอะไรแบบนี้เลยนี่
บางครั้งก็ นอนพักผ่อนแล้วก็จะตื่น
ปรากฏว่านายพุทธะตอบกลับมาบอกว่า
ตามเวลา
กูจะกินใครจะทำไม
ที่พยาบาลจะมาวัดความดัน
คุณผู้ชมจำประโยคนี้ให้ดีๆนะ ขึ้นต้นด้วยกูแล้วใครจะทำไม
โรงพยาบาลเทพรัตน์นะคะจังหวัดนครราชสีมา
นายพุทธะใช้บ่อยมากเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆฮะ
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นฮะทำให้นางไทยบอกว่าไม่เอาละเสื่อมศรัทธาเลยครับไม่ไปอีกแล้วครับที่วังพญานาคนางไทยยังเล่าอีกว่านายพุทธะคนนี้ชอบอวดอุตริฮะว่า
เป็นห้องพิเศษ นะคะ หนาว ก็ได้เปิดข่าว
เดินบนน้ำก็ได้
โลเคชั่นดีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีใครเห็นสักคนหนึ่งว่าเดินบนน้ำได้คือชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นขนาดนี้ช่วยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ดูหน่อยนายพุทธะก็บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา แล้วที่สำคัญชาวบ้านก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นนายพุทธะเนี่ยสวดมนต์หรือว่าทำกิจของสงฆ์สักครั้งหนึ่งเลยฮะไปฟังเสียงชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะพาสวดมนต์เย็นค่ะ
แต่ที่นัดเขาบวงสรวงตรงนี้เนาะ
สวดมนต์แผ่เมตตา
ไปนิมนต์พระมาเยอะแยะ
แล้วก็ ตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็น
เขาบอกว่า อ้าวมีคนไหนเทศเก่งเดี๋ยวปู่จะเพิ่มเงินให้
ล็อกเก็ตที่บูชามา